ฮะนั่นเสียงอะไรน่ะฉันว่านะแซมต้องเล่นอะไรแผลงๆอีกแน่เลย
ปิ๊ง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 เข้าไปอีก
แซม
เอ้าสูตกใจหมดเลย
แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมมีเหรียญอยู่ในโถส้วมล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกซูมันเป็นเกมใหม่ที่ฉันคิดขึ้นมาเองเกมโยนเหรียญไง
เกมโยนเหรียญงั้นหรอ
ใช่ดูฉันนะ
โอ้แซมหยุดเลยนะโยนเหรียญลงในโถส้วมนี้ไม่เข้าท่าเลย
แล้วฉันจะเล่นโยนเหรียญยังไงล่ะ
มาสิแซมฉันมีทางเลือกที่ดีกว่าแถมเราไม่เสียเงินด้วยนะ
ฮะ โอเค
ไงทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างเกมพลิงโก้กัน
ไงสู้นึกเกมใหม่ๆออกแต่ก็สู้เกมโยนเหรียญของฉันไม่ได้หรอก
<laughs> เดี๋ยวเราก็รู้แซมมี่ อันดับแรกเราต้องสร้างถาดรองรับเหรียญของเราที่จะตกลงไปก่อน เราต้องใช้ชิ้นกระดาษแข็งแบบนี้ ชิ้นที่ยาว 30 และกว้าง 5 เซนติเมตร อีกแบบยาว 6 และกว้าง 5 เซนติเมตร เราจะใช้กาวติดมันเข้าด้วยกัน
หืมถาดเหรอ แหมก็สะดวกกว่าโยนลงโถส้วมอยู่นะ แต่ไม่เห็นสนุกเลยอะ
รู้จักเก็บเงินหน่อยสิแซม <laughs> ทีนี้เราจะแบ่งถาดของเราออกเป็นช่องๆ โดยใช้กระดาษแข็งกว้างและยาว 5 เซนติเมตร ค่อยๆติดกาวให้มันห่างจากกัน 3 เซนติเมตร
สูเธอทำตู้เซฟด้วยได้ไหม ฉันคิดว่าเหรียญของฉันต้องการที่เก็บที่มั่นคงแข็งแรงมากเลย
<laughs> ตู้เซฟอีกแล้วเหรอแซมมี่ ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ ตู้เซฟเป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าเธอมีเงินเยอะๆแล้วก็ แต่การใช้เงินแบบแซมนะหรอ ช่างเถอะมาตั้งใจทำเกมพลิงโก้กันดีกว่านะ
เพื่อนๆรู้จักเกมพลิงโก้กันหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะ
เยี่ยมเลย ตอนนี้เราก็แค่ต้องปิดกล่องของเรา เราต้องการกล่อง2ใบที่เป็นแบบนี้สำหรับทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงิน
เหมือนเชียร์มวยเลย มุมน้ำเงินเจ๋งที่สุด ฉันขออยู่ทีมน้ำเงินนะ
<laughs> โอเค โอเคแซมมี่ ถ้าอย่างนั้นทำไมนายไม่ลองติดกาวเองล่ะ
ลองก็ได้
คราวนี้เราจะติดกาวกระดาษแข็งสีแดง เพื่อปิดช่องกั้นต่างๆ และติดกระดาษสีตรงนี้ด้วย
ดูสิสูฉันติดถูกไหม
แซม นายติดกาวได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ฝึกนานหลายปีเหมือนกันนะสู
<laughs> เชื่อจะเชื่อ เอาล่ะ ฉันเตรียมทุกอย่างครบแล้ว เหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่จับไงล่ะ กล่องของเราจะได้เปิดออกได้ง่ายๆ
ว้าวเธอใส่ใจทุกรายละเอียดเลยสูฉันจะทำอีกอันแล้วกัน ฉันจะเก็บเนคไทไว้ในนั้น
<laughs> ความคิดดีนี่แซม เอาล่ะฉันคิดว่ากล่องของเราเสร็จแล้ว
สุดยอด เพื่อนๆชอบสิ่งประดิษฐ์กันไหม กดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ
ถึงเวลามาทำส่วนประกอบของเกมใหม่กันแล้ว เราต้องใช้กระดาษแข็งตัดเป็นชิ้นแบบนี้โดยมีด้านต่างๆขนาด 6 27 3 และ 30 เซนติเมตร เราจะตัดมันออกอย่างเบามือด้วยมีดคัตเตอร์
ทุกคนระวังด้วยนะ คัตเตอร์มันคมมากเลย ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยตัดดีกว่า
เยี่ยม ตอนนี้เราต้องเจาะรูเล็กๆบนพื้นผิวของกระดาษแข็งอ๋อแซม ในตอนที่ฉันกำลังตัดชิ้นส่วนอยู่ นายมาช่วยฉันหน่อยสิ เอาแท่งไม้พวกนี้ไปตัดให้เท่าๆกัน ชิ้นละ1 เซนติเมตรนะ
ได้เลยซูนึกว่าจะไม่ขอให้ช่วยซะแล้ว
ไม่หรอก ฉันอยากให้นายช่วยอยู่แล้ว ลงมือกันเลย <laughs> ดูเหมือนว่าแซมจะตื่นเต้นสุดๆ แล้วฉันก็ทำเสร็จแล้ว
เอาไปเลยซู
สุดยอด ขอบคุณนะแซมมี่ แล้วเราก็สอดไม้เข้าไปในรูที่เจาะไว้ แบบนี้ ดูดีใช่ไหมล่ะ
ว้าวว้าวตอนนี้ดูเหมือนเมนมากกว่าเกมกระดานซะอีก
<laughs> ช่างจินตนาการจริงๆนะนายเนี่ย เอาล่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มาตกแต่งกันหน่อย
นี่ซูฉันว่าเรื่องตกแต่งเนี่ยฉันถนัดนะ
โอเคแซม นายติดสีฟ้านะ ส่วนฉันจะติดอันสีแดง
โอเค
เยี่ยมไปเลย ทีนี้เราต้องมาตรวจดูว่าเหรียญของเราจะไม่กระเด็นไปทั่วบ้าน
แต่มันเป็นส่วนที่สนุกที่สุดเลยนะ
ไม่หรอกแซมมันจะวุ่นวายกันหมดนะสิ
เมทุกคนคิดยังไงกันบ้างโยนเหรียญไปมาเป็นเรื่องสนุกหรือว่าเรื่องวุ่นกันนะคอมเมนต์ด้านล่างเลย
จ้าจ้าอย่าไปฟังแซมมากนะทุกคน แซมเห็นเรื่องสนุกมาก่อนทุกอย่างอยู่แล้ว ถึงเรื่องอื่นจะสำคัญก็เถอะฉันติดกาวกับแถบกว้าง1เซนติเมตรพวกนี้ เหรียญของเราจะได้ไม่กระเด็นออกนอกกระดาน แล้วเราก็เพิ่มแถบที่กว้าง3เซนติเมตร เหรียญจะหล่นลงไปในช่องด้วยทิศทางที่ต่างกัน
สูฉันมั่นใจว่าเหรียญต้องลงไปช่องน้ำเงินแน่เลยช่องของฉันเอง ฮ่าฮ่า
<laughs> แซมมี่ เดี๋ยวก็รู้เอง เจ๋งจริงๆ อีกนิดเดียวเท่านั้น เราจะปูแผ่นพลาสติกใสทับเกมของเรา
ระวังหน่อยนะซูนี่รับไป
ขอบคุณจ้ะแซม เอาล่ะ มาติดกาวกัน และติดมันลงไป แทนแทนแทนเอาล่ะ เราจะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ฉันคิดว่าทุกอย่างพร้อมแล้วซะอีก
อดทนหน่อยสิแซมมี่ เอาล่ะ เหลือแค่ต้องประกอบทุกส่วนเข้าด้วยกันเอง สำหรับขั้นตอนนี้เราต้องใช้ชิ้นส่วนพวกนี้ เอามาทำเป็นฐานพลิงโก้ของเรา
ติดกาวเสร็จเมื่อไหร่เรียกฉันด้วยฉันจะทดสอบว่ามันแข็งแรงจริงหรือเปล่า
โอเคแซม เราจะใช้ชิ้นนี้แล้วก็ เราจะเอาอีกชิ้นมาติดกาวข้างบน
สูเธอพอจะจำได้ไหมว่าฉันเอากระปุกออมสินไว้ตรงไหนฉันจะไปเอาเหรียญมาเพิ่มสำหรับการแข่งของเรา
ไปดูในห้องน้ำสิแซม
โถใจร้ายจังสูเพื่อนๆกดไลค์หน่อยนะถ้าไม่อยากให้สูใจร้ายกับฉันแบ บนี้
<laughs> นั่นน่าจะต้องใช้ไลท์เยอะมากเลยแหละ โอเค ติดกาวข้างๆให้2ชิ้นนี้ 1และก็2
ดูนี่ทุกคน เกมกระดานอยู่ฝั่งขวา พลิงโก้อยู่ฝั่งซ้าย มาลองเล่นเกมหย่อนเหรียญกัน
แซมเอามานี่นะ
อะไรอะไรก็เอาจากฉันไปหมดเลย
แซมชิ้นส่วนพวกนี้ไม่ใช่ชิ้นบอกฝั่งนะ นี่เป็นชิ้นส่วนสำหรับฐานของเกม เราจะติดมันตรงนี้
ว้าว น่าสนใจจัง
ถ้านี่น่าสนใจแล้วก็อย่าไปไหนสิ ดูฉันทำงานเถอะ เหมือนฉันกำลังพูดกับกระดาษแข็งเลย แต่ก็ช่างเถอะ เราติดชิ้นที่2และเรียบร้อย แล้วก็ชิ้นสุดท้าย
หรือว่ากลอง เย้
เจ๋งเลย ที่เหลือก็แค่ประกอบชิ้นส่วนเกมเข้าด้วยกัน กล่องเก็บไว้ตรงนี้
สู้ ฉันมาช่วยแล้ว
โอ้เยี่ยมเลยแซม เราวางไว้ตรงนี้ แล้วสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อย ดูสิมันสวยแค่ไหน
เตรียมตัวแข่งกันได้เลย สู้สิ ทุกคนในที่สุดเราก็จะได้รู้แล้วว่าอะไรเจ๋งกว่ากัน พลิงโก้หรือเกมโยนเหรียญ
ฉันว่าเธอต้องชอบเกมนี้แน่นอนแซมมี่ มา เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
งั้นไปแล้วนะ
เย้แต้มแรกเป็นของฉันแล้ว ตาฉันละ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเถอะ ฉันจะตามเธอให้ทัน Yes!
ไปเลย ฉันว่าเธอพูดถูกนะสูมันสนุกจริงๆเลย
แน่นอน เพื่อนๆชอบเกมนี้ไหมคะ บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะ เอาไปอีกเหรียญหนึ่ง เรามาดูผลกันดีกว่า เอาละผลเป็นยังไงนะ สงสัยจริงๆ ฉันมั่นใจว่าฉันต้อง <gasps> หูดูสิ ฉันชนะแล้ว
ไม่อยากเชื่อเลย เดี๋ยวเจอกันรอบสอง
<laughs> ได้สิ มาเล่นกันเลย เพื่อนๆชอบเกมเจ๋งๆแบบนี้ไหม ติดตามช่องของเราและกดปุ่มกระดิ่ง แล้วคุณจะไม่พลาดวิดีโอใหม่เลย แล้วเจอกันนะ